รักโลกแบบใดทำนักกีฬาจะขิตเอาค่ะ สาวนักปิงปองไทยลมแทบจับขึ้นรถบัสไม่เปิดแอร์ค่ะ ดราม่าไม่พักนะคะ ตั้งแต่ก่อนจะเปิดกับโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แล้วล่าสุดนี้นะคะ นักเทเบิลเทนนิสไทยค่ะ ออกมาเผยถึงเรื่องของความไม่สะดวกที่เธอต้องพบเจอระหว่างการเดินทางด้วยรถแอร์แบบไม่เปิดแอร์ค่ะ นอกจากนี้นะคะที่บ้านพักนักกีฬาก็ไม่มีแอร์อีกด้วย ทั้งที่อากาศที่ปารีสขณะนี้นะคะ ค่อนข้างจะร้อนแล้วค่ะ เป็นที่น่าจับตามองของคนทั่วไปนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสาม นะคะ โอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ โดยมุ่งเน้นไปที่การให้ความสำคัญกับภาวะโลกร้อนเป็นหลักค่ะ แล้วก็จะตั้งเป้าจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยให้น้อยกว่าการแข่งขันโอลิมปิก สองพันสิบสอง ที่ลอนดอนให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เน้น รีโนเวท อาคารที่มีอยู่แล้วนะคะ แทนที่จะสร้างขึ้นใหม่ เพื่อที่จะลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ผลิตได้จากปริมาณปูนซีเมนต์ที่ใช้ในการก่อสร้าง เพื่อจะได้ลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ที่ผลิตจากปริมาณของปูนซีเมนต์ที่ใช้ในการก่อสร้างอาคารนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ นักกีฬาบางส่วนเขาก็ทยอยเข้าที่พักในหมู่บ้านนักกีฬาเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ากลับเกิดปัญหาขึ้นค่ะ เมื่อเข้าไปเนี่ยกลับพบว่าภายในห้องพักนักกีฬาไม่มีเครื่องปรับอากาศค่ะ ทำให้หลายฝ่ายเนี่ยก็เกิดกังวลกันละค่ะว่าอากาศมันเริ่มจะร้อนแล้วนะคะ ในกรุงปารีสเนี่ยจะทำให้นักกีฬาไม่สะดวกสบายหรือเปล่า โดยล่าสุดค่ะ คุณทิพย์อรวรรณภารนังนะคะ นักเทเบิลเทนนิสไทยค่ะ ประเภทหญิงเดี่ยวและทีมหญิงนะคะ โพสต์ ไอ จี Story ส่วนตัวของเธอค่ะ บอกว่าสภาพนั่งห้าคนร้อนขนาดนี้แล้วถ้านั่งเต็มคันรถเนี่ยคงแย่งอากาศกันหายใจ คงมีคนเป็นลมก่อนจะถึงที่หมาย มีหน่วยงานไหนจะเข้ามาช่วยเหลือบ้าง รถแอร์ร้อนมาก นั่งรถไปซ้อม สี่สิบห้า นาที ยมนะ ยมมาบาลถามหากันเลยทีเดียว ทำให้หลายๆคนเนี่ยค่ะ เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เนื่องจากมองว่านักกีฬาเนี่ยก็ควรจะได้รับความสะดวกสบายมากกว่าความทรมานสิ แล้วก็นี่เป็นการจัดงานระดับโลกเลยนะ มันเป็นกีฬาของมวลมนุษยชาตินะ การรักโลกเนี่ยก็สามารถทำได้หลายวิธีด้วยนะ ตามสถิติแล้วเนี่ยเราก็พบว่าการเปิดแอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ มาส่องคอมเมนต์กันดีกว่านะคะ คอมเมนต์เนี่ยบอกว่าโอ้โห ยิ่งฝรั่ง ไม่ค่อยจะอาบน้ำกันด้วยนะไม่ได้อาบน้ำบ่อยเหมือนคนไทยอีก กลิ่นเหงื่อปนกลิ่นน้ำหอมนี่เอออันนี้ต้องหาแมสนะคะต้องหาแมสใส่เลยแหละ อีกคนนึงนะบอกว่าลดโลกร้อนนะ แต่ว่าก็น่าจะทำแต่พอดีพอดีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าก็รู้อยู่รถปรับอากาศ แต่ว่าดันปิดแอร์ อากาศจะถ่ายเทไปได้ยังไง อันนี้ขิดสถานเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเข้าขั้นประหยัด <laughs> ฮ่าฮ่ามีคนมาตอบค่ะบอกว่า ไม่ใช่เข้าขั้นประหยัดละเข้าขั้นประสาทเสียแล้วแบบนี้นะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าสภาพอากาศช่วงนี้เนี่ยยุโรปอเมริกาญี่ปุ่น ไม่มีแอร์เนี่ยพออยู่ตอนกลางคืนได้นะ แต่ว่าถ้าตอนกลางวันเนี่ยเดี๋ยวจะได้ heat stroke เอาง่ายๆนะคะ มาลดอะไรกันช่วงนี้นะไอช่วงแค่ไม่กี่สิบวันเนี่ยลดคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไม่ได้ทำให้โลกมันเย็นลงอะไรนักหนาหรอก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านักกีฬาเนี่ยเขาไปแข่งกีฬา แต่สภาพเหมือนไปกางเต็นท์เข้าค่ายลูกเสือเลย แบบนี้สภาพร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยอันตรายมากๆเลยเออ อันนี้เขาเรียกตัดกำลังหรือเปล่าเนี่ย เตะตัดขากันหรือเปล่าเนี่ย สุดท้ายค่ะ คอมเมนต์บอกว่ารถแอร์แต่ไม่เปิดแอร์เนี่ย มันก็คือเตาอบชัดๆ เออ ดูแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านี่นักกีฬาเรานะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆนะคะ